พระเป็นเจ้ายังล้างเท้าให้เราได้ พระกฤษณะ ล้างเท้าให้สาวกชื่อสุธามา นี่คือการแสดงคำสอนของพระเป็นเจ้าว่า เมื่อเราแสดงความรักต่อกันไม่ว่าจะวรรณะไหน หรือว่าเขาจะเป็นอย่างไร เมื่อเรารักเขา เราจึงต้องทำลายตัวเองทิ้งโดยการไม่มีตัวตน และไม่ถือตัว โดยการรับใช้ คนที่เรารักเสมอ พระเป็นเจ้าแสดงความรักต่อสาวกที่เป็นเพื่อนกัน โดยไม่ถือตัว ถึงแม้ตัวท่านเองจะเป็นพระเป็นเจ้า ครั้งเป็นมนุษย์ในทางโลกท่านก็เป็นกษัตริย์ ก็จักไม่มีการถือตัว ต่อเพื่อนรัก หรือสาวกที่รักพระองค์ สาวกเหล่าพราหมณ์ต่างๆที่เคยบูชาพระนารายณ์ ที่เวียนว่ายตายเกิดต่างๆคำสอนมีอยู่ว่า หากเรารักเขา เรารับใช้ได้ หากเรารักเขาเราเป็นทาสรับใช้เขาได้ แต่หากเรารักตัวเอง จักจะรับใช้ได้แค่ตัวเอง และหากยังทำแบบนั้นไปเรื่อยๆจักจะเป็นทาสของกิเลส จึงรับใช้ได้แค่กิเลส ตัณหา ของตัวเอง และการรับใช้ใครได้นั้น จักจะมีแต่ผลประโยชน์แอบแฝง และยังหงุดหงิดไม่พอใจถึงขนาดหงุดหงิดไม่พอใจเขายังโกรธที่ไม่อยากจะรับใช้ และเขายังรู้สึกว่าตัวเอง ต้อยต่ำหรือทำไมเขาจะต้องทำสิ่งนี้ด้วย และจะต้องล้างเท้าเขา ในคำสอนฮินดูจะเห็นวัฒนธรรมว่า คนฮินดูนั้นหากรักใคร หรือเคารพรักใคร เขาจะทำการจับเท้ากันหรือทำการล้างเท้าให้กัน ทำลายการรักตัวเองทิ้งเสีย และนับถือคนที่เขาเคารพรัก คนที่จับเท้าใครได้นั้นก็คือผู้เจริญ ผู้ที่จับเท้าใครไม่ได้ คือผู้มีจิตใจต่ำยกตัวเองสูง และเป็นพฤติกรรมความเชื่ออันต่ำตมของมนุษย์ที่ยึดถือในเรื่องนี้ ผู้ที่แข็งแกร่งกว่า มักดูแลผู้อ่อนแอกว่าเสมอ ผู้ที่รับใช้ดูแลคนอื่น มักเป็นผู้มีร่างกายครบ32บริบูรณ์ และมีความร่างกายแข็งแรง ผู้ที่ดูแลรับใช้คนอื่น เป็นผู้ที่เป็นรัก และรักผู้อื่นและทำลายการรักตัวเองลงเสียแล้ว ผู้ที่รับใช้ปฏิบัติใครด้วยความไม่มีความไม่หงุดหงิด ในใจและทำด้วยความเต็มใจ คือผู้ที่เข้าถึงรัก และรักผู้อื่น และเข้าถึงรักอันไร้เงื่อนไขแล้ว เพราะฉะนั้นบุคคลใด ที่นิยมถือตนให้คนอื่นต้องคอยปฏิบัติตัวเองและคอยให้เขารับใช้ตัวเอง ยกตัวเองสูงเป็นผู้เจริญ นั้นยังถือว่าเป็นคนที่มืดบอดอยู่ ถือตนเองสูงกว่าคนอื่น แต่แท้จริงไม่มีใครสูงกว่า พอทุกคน ออกมาจากพ่อที่เรียกว่าปรมาตมัน แตกเป็นหยดน้ำเป็นสายๆเต็มไปทั่วจักรวาล ที่ว่าอาตมัน ที่สิงสถิตอยู่ในใจของพวกเรา เมื่อเขารักเรา เราจึง แสดงความรักตอบ เช่น ลูกน้องรับใช้เจ้านายได้ เจ้านายจะต้องทำการรับใช้ลูกน้องได้เช่นกันด้วยการดูแลความเป็นอยู่ที่ดีเช่นกัน ต่างฝ่ายต่างรับใช้กันพึ่งพากัน นั่น จึงจะเป็นรัก บุคคลที่ชอบให้คนอื่นคอยรับใช้ และไม่เข้าใจรัก พ่อจะให้เจ้าถูกรับใช้อย่างพอใจ โดยให้เกิดไปทำแบบทดสอบของคนพิการ ในชาตินี้ หากไม่เข้าใจอีกก็จะให้เกิดเป็นบุคคลเกิดมาเป็นคนไม่ครบ32หรือเป็นคนพิการ นอกจาก การที่เราไม่เห็นคุณค่าของชีวิตไกล ในการฆ่าโดยความสนุกสนาน พ่อก็จะให้เป็นคนพิการ เพิ่มขึ้น ไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะต้องเป็นคนที่ฆ่าสังหารสัตว์ใดในโลกนะความพิการ ยังมีในแบบที่เจ้าอยากเป็นพ่อก็จัดให้ เพื่อให้เราได้ถูกรับใช้หรือมีคนคอยดูแลเอาใจใส่ ให้ลูกหนำใจ เพราะความพิการ จึงเกิดจากความสงสารให้คนอยากดูแลช่วยเหลือลูกนั่นไง ก็เพราะความพิการมันจึงทำให้คนอื่นสงสารและคอยดูแลเจ้า แต่หากลูก คือผู้ที่เห็นถูกและแข็งแกร่งและเข้าใจรัก จึงต้องยินดีในการรับใช้ผู้อื่นที่อ่อนแอกว่าเสมอ นี่คือเส้นทางของรักนำทาง ผู้ที่คอยรับใช้คนอื่น คือผู้ที่รักผู้อื่น หากลูกบอกว่าลูกจะเป็นคนที่ลูกรักใครเป็น นอกจากตัวเองได้แล้ว ลูกจึงฝึกรับใช้คนอื่นให้เป็นเพื่อถอดถอนการรักตัวเองและสอบให้ผ่าน เพื่อกลับบ้านเส้นทางโมกขศักดิ์ เมื่อเจ้าขอพร เราจึงต้องรับใช้ลูก หากลูกรักเรานะ เราก็จะทำการรับใช้แต่หากลูกไม่รักเรา ลูกทำได้แค่รักตัวเองและเห็นแก่ตัว ลูกก็ไม่ควรได้รับพรจากเรา ลูกก็จง รักตัวเองและก็จงเอาพรของตัวเองรับใช้ตัวเองไปเสีย ความรักจากใคร เมื่ออยากได้ ลูกก็จงรักเขาก่อนสิ เมื่อไม่อยากได้รัก ก็จงอย่าให้รักเขา เมื่ออยากมีรักก็จงให้รักเขาเสียก่อน เท่านี้ คือสิ่งสวยที่สุดแล้ว รอยเท้าต่างๆคือความงดงามหากเราจับเท้าใครได้ เท้านี้คือสิ่งที่สวยงามที่สุดในร่างกายมนุษย์ รอยเท้าในการเดินนำทางกลับบ้าน รอยเท้า ของครูบาอาจารย์ รอยเท้าของพ่อแม่ที่เดินนำทางผ่านอุปสรรคและเจ็บปวดแทนเรา บุคคลที่ก้มจับเท้าใครได้ทั้งยังหอมสัมผัสถือว่าเรารักเขา แล้วยัง รักเป็น ถือว่าลูกเป็นคนไม่ถือตัวถือตน ลูกเริ่มเข้าถึงคำว่ารักแล้วใช่ไหม ลูกเคยหอมเท้าของลูกของคุณบ้างหรือไม่ เท้าลูกต่ำหรือสูงล่ะทีเนี้ย เจ้าบัญญัติเองหรือเปล่า ว่าเท้าลูกต่ำเท้าพ่อแม่สูง รอยเท้าที่ต่ำก็คือฟังนะ ก็คือรอยเท้าของคนเห็นแก่ตัว ที่เราไม่ควรเดินตาม และ ควรที่จะลบมันทิ้งไม่ทำตาม โดยไม่ต้องไปใส่ใจบุคคลเหล่านั้น บุคคลที่รับใช้ได้แค่กิเลสตัวเองและรักตัวเองและเห็นแก่ตัว หากลูกจะแสดงการรับใช้พระเป็นเจ้านั้น ลองฝึกรับใช้พ่อแม่ในโลกมนุษย์สมมุติในมิตินี้ให้ได้ก่อน หากลูกยังรับใช้ร่างจำแลงของพ่อไม่ได้ ลูกก็ถือว่า ยังสอบไม่ผ่านเรื่องนี้ เพราะพ่อแม่ คือร่างอวตารของพระเป็นเจ้า ที่รักลูก ที่เขาผู้นั้นได้รับบทบาทมาทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่เจ้า ในโรงละครที่สมมุติเพื่อเล่นละครให้สมบทบาท ส่วนตัวเจ้าเอง ต้องเข้าถึงบทบาทละครนี้ด้วย โดยที่ใจเจ้าไม่รู้สึกลำบากใจ และยินดีที่รับใช้ดูแลพ่อแม่ในบทบาทลูกที่ดีมันเป็นอย่างไร รับใช้ อวตารบทบาทละครจำแลงนี้ พ่ออวตารเป็นพระกฤษณะ ทำตัวให้เป็นเยี่ยงอย่างแล้ว ถึงทีลูกๆของพ่อ ได้เวลาล้างเท้าให้กันและกัน ได้แล้ว เอา ลุย มา ปฏิบัติกัน อย่าถือตัวถือตนหรอก เอา รับใช้กัน ถามไถ่กันดูแลกันล้างเท้าให้กันได้แล้ว